สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันเลยใน1คลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะเห็นหน้าเห็นตาเจ๊ดำแบบนี้ทุกวันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงาน Toon United ด้วยนะจ๊ะเรา featuring กันทุกวันเนาะ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok แล้วก็ Line แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @toonunited นั่นเองนะครับวันนี้ไปดูกันที่เรื่องราวของกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรมันจะมีปัญหากันนักหนาเหลือเกินนะล่าสุดสื่ออย่าง The Mirror สื่อดังอังกฤษที่มันชอบเต้าข่าวให้คนทะเลาะกันเนี่ยออกมาเสี้ยมเลยบอกว่าแมนยูไนเต็ดตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องกัปตันทีมเพราะแฮร์รี่ แม็คไกวร์กัปตันคนปัจจุบันเนี่ยไม่พอใจที่คริสเตียโนโรนัลโดนักเตะจอมเก่าวัย 37 ปีเข้ามาแล้วมีบทบาทในทีมมากกว่าตัวเขารวมไปถึงแยกไปตั้งก๊กตั้งเหล่าพวกละตินพวกสเปนิชโปรตุกีสบราซิลอะไรแบบนี้ทำให้ตัวแฮร์รี่ แม็คไกวร์เนี่ยไม่พอใจและราฟ รังนิกเองก็พร้อมจะยึดปลอกแขนจากแม็คไกวร์ให้ CR7 สวมด้วยทีนี้ข่าวไปรู้ถึงหูลุงรังราฟ รังนิกเข้าแถลงข่าวเมื่อวานนี้พูดชัดเจนเลยบอกว่าไม่คิดจะปลดแม็คไกวร์แต่อย่างใดเลยมาดูบทสัมภาษณ์ลุงรังนะเขาบอกแบบนี้ว่าผมไม่เคยคุยกับนักเตะคนไหนเลยนะเรื่องปลอกแขนกัปตันทีมเรื่องการเปลี่ยนตัวกัปตันทีมของทีมเราเนี่ยเรื่องนี้แม่งไม่ใช่ประเด็นเลยเพราะว่าผมเนี่ยนะคือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าใครจะเป็นกัปตันทีมของแมนยูไนเต็ดและผมบอกตรงนี้นะแฮร์รี่ แม็คไกวร์จะเป็นกัปตันทีมของเราและจะเป็นไปจนจบฤดูกาลนี้นอกจากจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงซึ่งมันไม่เกิดขึ้นแน่นอนผมไม่ได้เครียดและไม่ได้ซีเรียสไม่ได้หัวเสียนะผมรู้แล้วว่าเราคุยอะไรกันมันไม่ใช่ประเด็นเลยโฟกัสของผมไม่ควรจะมาอยู่ที่เรื่องปลอกแขนกัปตันทีมมันควรจะอยู่ในเกมถัดไปนั่นมากกว่านะก็ถือว่าออกมาตอบแบบชัดถ้อยชัดคำชัดเจนว่าแมนยูไนเต็ดจะมีกัปตันทีมชื่อแฮร์รี่ แม็คไกวร์ต่อไปนั่นเองอ้าว clear cut นะหลายคนถามเจ๊ดำมาเยอะเจ๊ดำจะเปลี่ยนไหมเขาว่าไงกันบ้างโรนัลโดแม็คไกวร์ทะเลาะกันไหมตามนี้นะจ๊ะลุงรังเขาออกมาเคลียร์ขาดไปเรียบร้อยเรื่องนี้นะอ้าวก็อย่าลืมนะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะแล้วก็ติดตามมาได้ทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลย Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะจ๊ะพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่นะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ